สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Athicha Yodmead รหัสนักศึกษา 164 นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการอาบน้ำเด็กนะคะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1 นะคะ เพื่อทำความสะอาดบนตัวเด็กนะคะ 2 นะคะ เพื่อสังเกตผดผื่นบนตัวเด็กนะคะ ค่ะขั้นตอนในการอาบน้ำเด็กนะคะ เราจะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะ
เช็ดบริเวณจากหัวตาไปหางตาของเด็กนะคะ โดยไม่เช็ดซ้ำนะคะ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการล้างหน้าเด็กนะคะ โดยเราจะทำการอุ้มเด็กไว้แนวขวางขนานกับลำตัวนะคะ เราจะใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำนะคะ เช็ดบริเวณใบหน้าของตัวเด็ก ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเช็ดหน้าน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการสระผมให้น้องนะคะ เราจะนำน้ำชโลมให้ทั่วศีรษะของน้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้แชมพูนะคะชโลมบนศีรษะน้องนะคะ โดยขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ คุณแม่จะต้องทำอย่างเบามือนะคะ เนื่องจากกะโหลกศีรษะของน้องนะคะ ยังต่อกันได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ หลังจากที่เราสระผมให้น้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการล้างผมหรือศีรษะให้น้องนะคะ หลังจากที่เราสระผมให้น้องเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะนำน้องมาวางไว้ที่เบาะนะคะ แล้วเราจะทำการอาบน้ำให้น้องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องแกะผ้าอ้อมออกจากตัวน้องก่อนนะคะเราควรทำผมให้แห้งก่อนอาบน้ำทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เราแกะผ้าอ้อมออกจากตัวน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้ำนะคะชโลมบนตัวน้องให้ชุ่มนะคะ แล้วเราจะใช้สบู่นะคะ หรือครีมอาบน้ำสำหรับเด็กนะคะ ในการอาบน้ำให้น้องนะคะ โดยเราจะทำการถูให้ทั่วตัวนะคะ โดยเราจะเน้นที่บริเวณขาหนีบ แขนหนีบ บริเวณคอ นิ้วมือ นิ้วเท้านะคะ ในกรณีที่เราจะถูข้างหลังน้องนะคะ ให้เราพลิกน้องไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วใช้มือถูบริเวณหลังน้องนะคะ หลังจากที่เราถูตัวน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้องไปอาบน้ำนะคะ เราจะใช้มือนะคะสอดเข้าไปบริเวณรักแร้นะคะ แล้วพลิกน้องกลับหลังนะคะ เพื่อจะได้ล้างบริเวณข้างหลังของน้องนะคะ พอเราอาบน้ำน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะเช็ดตัวน้องให้แห้งนะคะ
หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% นะคะ ไป
เช็ดบริเวณรอบโคนสะดือของน้องนะคะ ให้เป็นรูปก้นหอยนะคะ หลังจากที่เราเช็ดรอบโคนสะดือน้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้องมาใส่ผ้าอ้อมนะคะ หลังจากที่เราใส่ผ้าอ้อมให้น้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำผ้ามาห่อตัวน้องนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสาธิตการอาบน้ำเด็กไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ